แหนมย่างข้าวหอมมะลิแดงไง โอ้โห นี่อาหารไทยเนี่ยอร่อยที่สุดในโลกเลยนะครับผมโอ้โหผมบอกให้นะโอ้คนไทยโคตรเก่งวะไม่มีใครสู้ได้หรอกเป็นเรื่องทำกับข้าวนะผมว่าเนี่ยผมเพิ่งไปซื้อที่ตลาดมาเมื่อกี้นะครับไม่แพงด้วยนะครับแค่ยี่สิบบาทอิ่มเลยครับผมอ่าโอเคเออนี่โอเคอ่ะ โอ้แหนมสดนะครับโอ้โห อืม อืมอืมอืม อืม สุดยอด อะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แหนมกูมันหายไปไหนวะ ทำไมกูมีแต่ใบตองอ่ะ เฮ้ย อะไรวะ อาหารไทยอร่อย แต่ไว้ใจยาก